ส่งแพลวไปนะรถฉันชอบหน้างานคือว่า Can I have interpreter please เอาล่ามมาให้หน่อยค่ะ อย่างเงี้ยรถก็จะมายืดแพลวรถฉันชอบจัดแจงโชว์เองอะไรเองรถ เอาใครก็ได้ที่ไม่ตื่นเวทีไม่ไม่ไม่ความประมาทนะครับเยแพลวรถเยแพลวจัดแจงนางได้เยแพลวได้เลย เยแพลวแซบนะ May I have interpreter please ขอล่ามหน่อยค่ะ อืมจะตอบ <laughs> ตอบอะไรไม่รู้แต่ล่ามแปลฉ่ำมากม่องรองหนึ่ง ไม่แต่ชีสวยจริงอะหน้าแบบว่า หน้า top ส่งส่ง top five เธอเข้าใจไหมยายแพรวรถเนาะที่จัดแจงเก่งนะฉันชอบนะอย่างนี้แหละค่ะ แบบว่ากระชับฉับไวตัดสินใจเร็วรถลุงชอบมากเลย คุณจะให้มงได้ซ้ำทำไมให้มงไม่ให้ซาฟิกามงทำไมกริบ ซาฟิกามงไปเยอะแล้วเธอคุณจะให้แพรวมงด้วยซ้ำจะบอกให้ แล้วก็มาต่อไงต่อซุปเปอร์อีกรอบหนึ่ง <laughs> ต่อจากเอ่อแอนโทเนียค่ะเป็น Miss Universe Thailand Supranational Homecoming <laughs> ต่อ ปังนะปังมากเห็นไหม